วันนี้จะพาทุกคนออกไปข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าตั๋ว 49 ยูโรยังใช้ไม่คุ้มเลย เพิ่งออกไปครั้งเดียวนะคะ วันนี้ก็จะเอารถเข็นอันนี้ไปด้วย เพราะว่าจะไปช้อปปิ้งนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เข้ากับชุดก็เถอะ แต่ว่าจะซื้อของเยอะอะมันหนักถือไม่ไหว ใครอยากถือก็ถือไปเถอะนะ เราไม่ถือเราจะลากนะคะ ก็นั่งรถเมล์มา นั่งรถเมล์ผิดฝั่งอีก ได้นั่งฝั่งแดดนะคะ ร้อนมาก หน้าหย่าไม่ไหว ก็นั่งรถเมล์ไปพอมาถึงเนี่ยมันจะมีช่องๆแบบนี้ให้ฝากกระเป๋าหรือฝากของนะคะ เราก็ฝากไว้ที่นี่แหละก่อน เราจะได้ไม่ต้องลากของเป็นโอมานะคะ จะได้เดินเชิดๆเลิศๆตัวปลิวได้ เราก็เดินอยู่ในเมืองนี่แหละ ก็เดินเที่ยวไปเที่ยวมา แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาของกินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย วันนี้ก็มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าแฟนเราไม่อยู่อาทิตย์เนี้ย เราอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าแฟนทำงานแล้วก็ไม่ได้กลับมาบ้านเนาะ ก็เลยไม่ได้มาหาเรานะคะ ช่วงนี้ก็แดดดีอากาศดีค่ะ ออกมาเที่ยวข้างนอกก็ดี แต่ว่าปกติถ้าเกิดตั๋ว 49 ยูโรเราไม่มีเราก็อยู่บ้านมากกว่า ชอบอยู่บ้านมากกว่านะ ไม่รู้จะออกมาข้างนอกให้มันร้อนให้มันเหนื่อยทำไม ชอบอยู่บนเตียงมากกว่า ถึงแม้ว่าอากาศจะดีมากก็ตามนะคะ นี่เราให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ เมืองที่นี่เขาก็ตกแต่งดอกไม้จริงๆ ถ้าเกิดตามเมืองใหญ่บางทีเขาตกแต่งเยอะกว่านี้อีกนะ ก็ถือว่าใช้ภาษีประชาชนก็คุ้มอยู่นะคะ เราก็เดินมาตรงนี้เนาะ มันจะมีร้าน Imbiss นะคะ เป็นของคนเวียดนามนะ มีขายกงขายแกงเมืองไทยด้วยนะ เราก็สั่งเป๊ปซี่มากินเนาะ แล้วก็ให้ดูตอนนี้เป็น Rathaus ของเมืองนี้นะคะ เมืองนี้ชื่อ Bad salzungen นะคะ เป็นเมืองแรกที่เราเคยมาถึง แล้วก็เราก็เรียนภาษาที่นี่ด้วยนะ นี่ทางซ้ายมือเป็น Rathaus แล้วก็มีร้านอาหารที่ครั้งที่แล้วที่เรามากินวันที่เราไปตีมินิกอล์ฟอะค่ะ จริงๆเมืองมันก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอก แต่ก็ใหญ่กว่าเมืองที่เราอยู่เนาะ แล้วก็คนก็ไม่ได้ว่าเยอะแยะอะไร มันก็ค่อนข้างสงบอยู่นะคะ แล้วมันก็จะมีทะเลสาบใจกลางเมืองเนาะ ที่นี่เป็นที่ท่องเที่ยวด้วยนะ มันจะมีพวก Ferienwohnung ให้เช่านะคะ รอบๆเนี่ย รอบๆทะเลสาบก็จะมีให้เช่าหมดเลย ก็ถือว่าสวยดีนะ แต่เราอยู่แถวนี้เราคงไม่มาเช่าหรอก เราอยู่ไม่ไกลนะคะ เราก็เคยมาหลายครั้งแล้วแหละ ก็มานั่งสมัยก่อนเรียนภาษาเยอรมันก็มานั่งตรงนี้อ่านหนังสือติวกับเพื่อนนะ แต่วันนี้เรามานั่งกินข้าวเนาะ ก็ใช้ชีวิตไปคนเดียวเหงาๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนที่เราสนิทด้วยไม่ได้อยู่แถวนี้ แล้วคนไทยที่อยู่แถวนี้บางทีเราก็ไม่ถูกจริตกันนะเนาะ ก็อาจจะไม่ได้มีเพื่อนเยอะอยู่แถวนี้นะคะ ที่อื่นก็ไม่เยอะหรอก ยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งเพื่อนน้อยลง และยิ่งไม่ค่อยชอบออกไปไหนก็ยิ่งไม่ค่อยมีเพื่อนใหญ่เลย แล้วเราเป็นคนแบบไม่รู้ว่า introvert หรือว่าขี้เกียจนะ รู้สึกไม่อยากคุยไม่อยากทำความรู้จักกับใครอะไรเงี้ย และยิ่งช่วงหลังมาชีวิตมันเหมือนเหนื่อยกับการทำงานอะไรเงี้ย วันว่างก็อยากจะอยู่บ้านชิลๆเนาะ ไม่ได้อยากจะมีความรู้สึกว่าอยากจะออกไปเที่ยวหรือทำความรู้จักใครนะ มันแก่แล้วด้วยมั้ง มันเหนื่อย มันอ่อม นี่นะคะ แกงที่เราสั่งเนาะ แกงเหมือนแกงไทยเลย รสชาติเหมือนเมืองไทย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะใส่แป้งให้มันเหนียวๆทำไมนะ ความรู้สึกเราคนไทยมันเหมือนแกงบูดอะ แต่ก็นะ กินได้ รสชาติคือเหมือนเมืองไทย แต่แค่มันเหนียว ไม่รู้จะทำเหนียวทำไมนะ มองไปมันก็รู้สึกแปลกๆนะ แล้วก็นั่งกินไปชมวิวนะ แล้วก็มีคนนั่งอยู่แถวนี้เยอะเหมือนกันนะ นั่งอยู่แถวๆที่เรานั่งเนี่ยมันจะมีที่นั่ง จริงๆตรงที่นั่งอีกที่หนึ่งอะตรงที่ถึงก่อนอะวิวดีกว่านี้นะ แต่ว่ามีคนนั่งเต็มแล้วเราก็เลยต้องมานั่งตรงนี้ อันนี้มองเหมือนจะมีน้องๆคนไทยเดินผ่านนะคะ เพราะว่าเมืองนี้เห็นได้ยินว่ามีคนมาทำ Ausbildung เยอะอยู่นะคนไทยอะแต่พอเราทำงานแต่ตอนกลางคืนเราก็จะไม่ค่อยได้เจอคนใหม่ๆ ยังมีน้องคนไทยมาทำงานใหม่คนหนึ่งยังไม่เคยคุยกันเลยเป็นเรื่องเป็นราวอะเพราะว่าก็เจอกันแค่ตอนสวนลงเวรอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้คุยกันนะคะ กินเสร็จก็นั่งอยู่ตรงนี้นะพักหนึ่งนั่งเล่นชมวิวเดินไปเดินมาดูเป็ด เป็ดเนี่ยเรามองว่าถ้าอยู่เมืองไทยนี่สงสัยจะไม่เหลือนะ แต่อยู่นี่เหมือนเขาห้ามจับนะ ห้ามจับห้ามกิน น้องเป็ดก็เลยรอดชีวิตมาได้นะคะ จริงๆมันเดินอยู่ทั่วไปหมดเลยนะ มีเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ไม่กลัวคนด้วยนะ เพราะว่าน่าจะชินนะ เพราะคนมาที่นี่บ่อยมาเดินมาวิ่งปั่นจักรยานอะไรเงี้ย คนที่มีลูกเล็กก็เข็นรถเด็กออกมา แล้วคนที่เนี่ยเวลาเขามีลูกเล็กอะเด็กแบบแดงๆเอาออกมาเดินแล้วนะ อยู่เมืองไทยนี่เด็กนี่มันอยู่บ้านเป็นปีเลยนะ เราก็เดินไปเดินมานะ ก็ใช้ชีวิตไปคนเดียวเหงาๆนะคะ มาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เราจะไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรเยอะนะ มันไม่ได้มีห้าง ไม่ได้มีตลาด ไม่ได้มีอะไรให้เราเดินเยอะ มันก็เป็นซื้อของกินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันไม่ได้สนุกเหมือนเมืองไทยอะ คนเขาถึงชอบไปเที่ยวพักร้อนที่เมืองไทย เพราะเมืองไทยมันสนุกกว่า อยู่นี่มันจะเป็น feel สงบ อากาศดีอะไรเงี้ย เหมาะกับคนแก่ ซึ่งเราก็แก่แล้วแหละ ก็เหมาะกับเราด้วย บางคนอาจจะคิดว่าก็เธออยู่เมืองเล็กนี่ มันก็เลยไม่มีอะไรทำ ถ้ามาเมืองใหญ่ก็จะดีกว่า จริงๆ เวลาเราไปเที่ยวเมืองใหญ่ก็รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรทำเหมือนกันนะ หรือว่าเราชอบเดินตลาดสดซื้อของกินก็ไม่รู้ คือที่นี่มันไม่มีแบบนั้นไง มันก็เลยหงอย